บรรยากาศไปนำกันครับผมเนาะ อยู่วัดปู่ มินเดินทางมา ปู่ดำ งวดที่แล้ว ถืกครับผม ถืกคักถืกแน่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็รอเบิ่งไปนำกัน เพิ่นได้มาทำพิธีอยู่นี่ครับเนาะ ครับผม ผู้ใดมาบนมาบาเพิ่นครับผม เบิ่งเอา ผู้ใดสำเร็จก็มาแก้บนให้เพิ่นนะครับเนาะ สำหรับปู่ดำนะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน เพราะว่าเพิ่นมีให้โชคให้ลาภเฮาอยู่ซุงวดนะครับเด้อ สำหรับปู่ดำครับ มีหมดนะครับนะ ทั้งรถมอไซค์ ทั้งเครื่องบิน ทั้งแมคโคร วิ่งพาเดินทางมาเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นได้เอาน้ำเอาหยังมาถวายปู่นะครับเนาะ บรรยากาศเขา ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกเนาะ ฝนตก อยู่ข้างป่า อยู่ในป่า ครับผม เนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศแล้วกันครับผม สำหรับแนวทางแล้วก็มีหยังแอดมินสิรายงานให้ทราบเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ เพิ่นสิว่าจังได เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาตัวใด เพิ่นก็สิทำพิธีส่งเบิ่งนะครับเนาะ ปู่เพิ่นสิให้ตัวใด ก็มารอลุ้นไปนำกันได้อครับเด้อ เนาะ
ตัวใหญ่ครับ
8
มันจึงเห็นชัด
05 05 06 0 สิมาหลัก 10 ว่าหันกับ 8 มาหลัก 10 นี่ คอยหาเบิ่ง คอยเฮ็ดคักเนี่ย ก็สิดี หลัก 10 มัน เลขหลัก 10 มัน นี่เลขหลัก 10 มัน นี่คือเลขหลัก 10 นี่เป็นเลขหลักสิบ มันมาสองได้สองตัวเดียว มันไปหลักสิบ มันมาซ่อมเบิ่งบาดนี้ มันได้เจ็ดบาดนี้ มันมาหลักสิบอีก มันยังได้แปด มันก็มาหลักสิบอีก <coughs> บาดนี้มันได้ศูนย์บาดนี้ ศูนย์สิมาหลักสิบ นี่ ศูนย์ตัวเดียว
ครับผม
มาหลักสิบ บาดนี้เลขที่สิมาติดนั่น มันเด่น เด่นห้า
เด่นห้า
มันมีตัวนี้แหละ ตัวนี้ตัวเด่น เด่นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวรองไว้ซื่อๆ ได้สองคู่นี่ บ่ให้หลายตัว เลขล่างมันก็ เลขล่างมันคือเก่านั่นละ เลขล่างมันก็มา 19 69 ว่านี่ โอ้ย บ่แม่น 755
เก้าบ่ปู่
7 บวก 9 มันก็ได้ 16 มันก็ออก 56 แม่นบ่นี่
ครับ
บาดนี้ 2 4 6 มันก็ได้ บวกกันมา มันก็จะได้ 12 12 แม่นบ่ล่ะ มันก็ต้อง มันสิได้ตัวเดียว ตัวเดียวเลขล่าง ว่าไปวิ่ง วิ่งเก้า
โอ้ วิ่งเก้า 19 69 ล่าง นะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม โค้งสุดท้าย
577 นี่ มันเป็นเลขหน้าครั้งที่สอง มันสิบวกรวมกันบัดนี่ มันก็ได้ 19 19 นี่บวก 7 นี่ มันก็ได้ 16 มันมาหก มา 56 2 4 6 <coughs> มันได้สอง ได้ 12 บวก 7 เก้าตัวเดียวล่าง ว่านี่ ก็เลยเลขล่างมันมาน่ะ 1 กับ 6
ครับผม
ว่าหันเลขล่างมา 0 กับ 5
0 กับ 5 งวดที่แล้ว
ก็เลยยิงใส่ 65 กับ 60 บาดนี้เลขล่างมันมา 1 กับ 6 ก็ยิงใส่เก้านี่สิไปติด ไม่มีเท่านี้ เลขล่าง มีสองคู่นี่
19
นี่เลขล่างสองคู่
กับ 69 งบน้อยครับ งบน้อย บ่ควรพลาด
ฝันเกี่ยวกับรถพร้อม
งวดนี้บ่ปู่
ฝันเกี่ยวรถ เพราะว่าบ้านเลขที่ตัวนี้
โอ้ บ้านเลขที่
เออ บ้านเลขที่อยู่เฮือนน่ะ เขาไปจัดงาน ว่าจัดงานนั่น
ครับ
พวกนาฏศิลป์ดนตรีเขาไปเฮ็ดนี่หั่น เขาจัดงานอยู่เฮือน บัดนี้เขาไปฆ่าซี้นฆ่าหมู ฆ่าหยังสู่พวกนักศึกษากิน เอารถคันนี้ไปขี่ไปเฮือนนั่นล่ะ บัดนี้เลาะไปทางเฮือนนาวี เขาฆ่าซี้นฆ่าหมู สูเฮ็ดหยังสู ฆ่าซี้นฆ่าหมูให้นักศึกษากินว่าซั่น เขามาจัดงานอยู่นี่ บัดนี้กลับมาหยังรถก็ลากรถหนี เอาขี้ตมมาเพาะ โอ้ย บ่เห็นฮอดรถ
รถปู่นี่
ตมเพาะเต็มรถเลย
โอ้ย เฮงมักสะอาดอยู่ติ
แล้วก็ย่านเลขออก 29 ทะเบียนรถน่ะ 921 นั่นน่ะ
โอ้
ทั้งตัวนี้มันก็เล่นได้ เพราะว่าหนึ่งละ โควิดรอบ 3
ครับผม
รอบสองก็ไปแล้ว รอบหนึ่งก็ไปแล้ว รอบสามนี่ระวังดีๆ เลย คันบ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวนี้
ครับผม
มันฝันเกี่ยวรถพร้อมน่ะนะ
69 คือบ้านเลขที่ ที่ปู่ฝันกินลาบกินก้อย
ว่าบ่ให้หลายดอกเลข ให้ซ้ำนี่ ให้ซื้อกลับไปกลับมาเอา
ครับผม
มันสังเกตเบิ่งเลขกัน เลขบนนี่ มันมาหลัก 10 นี่ 0 เขาก็โทรมา เขาโทรมาเมื่อวานนี่ โยมมันซุ่มเขาเล่นเลขวิ่งตอนประจำประจำ งวดก่อนนี่เขาให้มา 7 ตัวเดียว
ครับ
7 บน บ้านนี่เขาบอกว่าตัวเดียว 5 นะปู่ บนตัวเดียว 5
บน
บ้านนี้อีกสายหนึ่งโทรมา 0 ตัวเดียวบน
ว่าผู้หนึ่ง
เพราะว่าเล่นใส่ตัวเดียวนี่ 606 นี่คือเป็นตัวกันไว้ซื่อๆ เด้
ครับผม
บ้านนี้สายวิ่งเขานั่นวิ่งมือหนึ่งเขาก็ว่ายิง 7 ตัวเดียวหลักร้อย 7 ออกมาบ้านนี้สายวิ่งเขาโดนมาโทรมาบอก 8 ตัวเดียวหลักร้อย
อ้าว
หลักร้อย
สายวิ่งสายหนึ่งนั่น 5 บน
ครับ
สายวิ่งสายหนึ่งนั่น 0 บน
ครับผม
บักมันหน่อยว่า บักมันที่โด่งดังนะครับ ที่ข่อยลงในคลิปนั่น 178 187 ที่มันดังคักๆ นั่น บักนั่นละมันเอามา
โอ้
มันถืกเลขวิ่งว่าหั่น บัดนี้มันเอามานั่น 0 0 บน ดังคักอีหลีละงวดนั้นลงคลิป 187 นั่น
ครับผม
ซองละ 50,000 นั่น
โอ้
บักนี่ละ
ผู้เดียวกันนี่นะที่ครับ
ว่าหั่นมันก็ถืกเลขวิ่งเนาะ มันเอาเลขวิ่งมา มันได้ 7 บ้านนี้เลขวิ่งมันเนี่ยเอาว่า 0 ตัวเดียวบน
ครับผม
วิ่งบน
วิ่งบนคือ 0
ว่าข่อยละรอใส่เลขปู่ดำก่อน เลขปู่ดำนี่คันมันมาโกงกัน คันมีอยู่ในนี่ก็คือบ่ได้เล่นหลายตัวซ้ำ
ครับผม
มื้ออื่น มื้อเช้านี่มันให้เขาให้พวกญาติตัวพวกเขาว่าเลี้ยงความหวานเพิ่นมื้อเช้านี่
โอ้
ว่ามื้ออื่นก็สิได้อีดอก ให้ลูกให้หลานถึงอีกคือเก่านั่นละเพิ่นเว้านั่น
ครับผม
ส่งให้โยมไปก็มีตั้งแต่เล่นเบิดหก อันเล่นอันยังก็ 576 ตรงๆ เลย
เขาเจ้า
ซุมเขาเจ้าเล่นตัดเล่นเขาเจ้าก็ถืกบัดนี้
ครับผม ก็คือปู่ดำ
เลขปู่ดำ ข่อยมาสังเกต ข่อยสังเกตเถอะเด้ บ่ว่าข่อยบ่สังเกตเลขปู่ดำเด้ งวดก่อนนั่น 0095 ขวมปั๊บ ขวมเลข 9
แม่นค่ะ
576 ขวมปั๊บ ข่อยสังเกตอยู่เด้
ครับผม
ตัวกลางนี่มันสิบ่เร็ว มันสิขวมมาพี้
เพิ่นจะขวมไม่สิเต้
แล้วก็ออกบ่เคยกลับ นั่นแหละออก 05 ล่างงวดนั่น
โอ้
แม่นค่ะ
บ้านนี้ก็มาออก 56 ล่าง
แม่นแม่นแม่น
คันคนบ่สังเกตดี คือก็ว่านี่ก็ไป ผมมาสังเกตเบิ่งเลขปู่ดำ
สับมั่วลงไปเต้
บ้านนี้โยมมาถามข่อยงวดนั้น 70 เนาะ 13 เป็นหยังจังให้ตัด 76 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 3 6 9 2 5 8 1 4 7 0 ตายละ 67 เห็นบ่ครับ มันนับคู่ เป็นคู่ เป็นคู่ เป็นคู่นี่ เซิ้นซื้อโลด ซื้อก็มีแต่เสียเงิน
ครับผม
ก็เลยให้โยมนี่ 76 มาให้ซื้อ ตัดถิ่มเลย อย่าไปประกบซื้อ ให้ซื้อ 57 กับ 56
ครับผม
นี่คัน 57 มันก็ไปจังซี่ มันว่า 56 มันลงมาอย่างนี้ มันก็มี 76 ซื้อบ่ได้
ครับผม
มันก็ออก 56
แม่นอีหลีอะปู่ สองงวดเลยที่เห็น
งวดก่อน 05 คือกัน 9 นี่ เพิ่นสิขวมปั๊บ
ครับ
505 มันนี่ 56 นี่ละคันจับเป็นนี่ เลขที่จะบ่ได้หลายคู่เลขปู่ดำ
ครับผม
เพราะว่า 42 งวดก่อนนั่น 42 เนาะ 60 เนาะ
ครับ
แล้วก็ 576 มันบ่ล่ะ
ครับ
เป็นหยังข่อยจังตัด คือ 7 กับ 7 เป็น 14 มันบ่มี 4 4 อยู่หลักแสนงวดก่อนนั่นน่ะ 472 270 หลักแสนบ่มี 4 ดับ 4 เห็นบ่ มานี่ ตัวนี้ก็เล่นได้อยู่ แต่ว่ามันบ่เด่น เพราะว่าเลขมาบน โอ้ เลขมาล่าง 0 กับ 5 เลขเด่นล่าง 6 ตัวเดียว เพราะว่าประกบใส่มันก็มีแต่ 65 กับ 60 เล่นได้ 60 ก็เล่นได้ 56 65 เล่นได้ 76 มันบ่เด่น
ครับ
มันคือตัดเลย
โอ้ โอ้
แล้วก็เลยมานี่ก็ คันเลขปู่ดำมาตรงกับเลขข้อยคำนวณไว้อยู่นี่ ก็คือ
นำเลยเด้
เล่นได้เลยเท่าไหร่ มื้อสุดท้าย เพราะว่าเลขล่างมันมาอยู่นี่ มันมา 1 กับ 6 นี่
ล่างมา 1
บาดนี้ กับ 6 เลขที่สิมาติดมันก็คือตัวนี้
เลข 9
เออ ติด 9 9 นี่
ครับผม
ที่สิมาติดนี่ อันนี้มันเป็นเลขหลักสิบ มา 13 บวก 9 กับ 0 ก็ไปตัวหนึ่ง งวดก่อนกับ 8 กับ 3 ก็ไปตัวหนึ่ง
ยืนยันคือเก่าค่ะท่านผู้ชม 69 ปู่ว่า
เลขล่างมันก็ เขาเอาเลขล่าง เลขล่าง เลขหน้า เลขหน้าครั้งที่สองมาบวกกัน
19 กับ 69 คือเก่าค่ะท่านผู้ชม สำหรับล่างเนาะค่ะเนาะ ปู่ก็ยังยืนยันคือเก่า
ก็ฝันเกี่ยวรถพร้อม
ฝันเกี่ยวรถปู่บ่
เลขหน้าครั้งที่สองก็ 651 นี่ 651 เอารวมกันแล้วมันก็จะได้ 12 บวก 7 เลขล่างออกหยังบัดนี้ เลขล่างมันก็ บวก 7 มันก็ได้ 9 เนาะ เลขมันออก 39 นั่นนะวะ
ครับ
เนี่ยนี่สูตรล่างนะว่าเฮ็ดส่งให้โยม 6817 มันก็สิได้ 16 บวก 7 เป็น 13 นี่ เห็นไหม เลขออก 73 นี่ เห็นไหม เออ เลขออก 73 มานี่ 0806 ก็ได้ 4 บวก 7 เท่ากับ 11 เลขออก 19 นั่น
นั่น
256 บวกกัน 7 13 บวก 7 ได้ 0 ออก นั่น เลขล่างเนี่ยนี่ 05577 นี่ก็สิได้ตัวนี้ บวกกันแล้วก็เป็น 19 9 บวก 7 ก็ได้ 6 เลขก็ออก 56 นั่น มานี่ก็ 246 12 บวก 7 นั่น
ตกเลย
9 ตัวเดียว
โตมาแล้ว
มาตาราง ตารางสังเกตเบิ่งนี่ อันนี้ไปหลักหน่วย อันนี้ก็มาหน่วย อันนี้มา 10 ตัวนี้มา 10 ตัวนี้มาหน่วย
ครับ
มันบ่จำกัดหลัก แต่ว่ามันไป
คือเก่ารออยู่แล้ว
เลขมาครั้งที่สอง เขาสิบวกร่วมกันหมดนี่ บวกร่วม บวก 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 ได้เท่าใดก็คือเอาไปบวก 7 คันได้ 12 ก็เอาแต่ 2 ได้ 19 ก็เอาแต่ 9 ก็เอาแต่หลักหน่วยมาบวก 7 ได้เดียว มันสิลงตัว มันสิได้ตัวนี้ สมมติว่าได้ 16 จังซี่ก็เอา 6 ได้ 10 ก็เอา 0 จังซี่ล่ะ
ครับผม
แล้วก็ 9 ตัวเดียว ซื้อบ่ติด 9 ล่างนี่คือบ่ได้กิน
เออ คันบ่มี 9 นี่บ่ได้กิน
บ่มี 9 นี่บ่ได้กินเลย
โอ้
ถามว่าเลขติด 9 ล่างโลด
ครับผม
อันนี้เลขบนนี่ 0 มานี่ เลขล่าง 9
ครับผม
ตัวไปติด 9 มันก็มีตัวนี้ 1 กับ 6
ซื้อก็เสียเงินเนาะปู่เนาะ คันบ่มี 9 มี 0
0